ถ้าแสดงความรักถ้าแสดงความรัก คุกเข่า เดี๋ยวจะเฝ้าจับมือแต่ต้องเอาลมให้เขาเขาตีหัวเอาแหละ เอาจับมือจับมือมือซ้ายมือซ้าย มือขวาเท่านั้นมือซ้าย เหมยลี่ครับ เหมยลี่ครับ เออเหมยลี่ครับ เจ้าก็ทำทาเขินที่ละเนาะ เราก็คบกันมานาน เหมยลี่ครับ เราก็คบกันมานานแล้วนะครับผม ผมขอสบุยรีกึ้ยได้ไหมครับ ผมขอสบุยรีกึ้ยนะครับผม
ไม่ได้
ผมก็ไม่มีอะไรจะคุยนะครับผม ถ้างั้นผมขอลานะครับ ถ้าคุณให้ผมสบุยรีกึ้ยไม่ได้งั้นผมขอจุ๊บคุณหนึ่งทีได้ไหมครับ ผมขอจุ๊บมือคุณหนึ่งทีครับ โอ้ เหมยลี่ผมคิดว่าตอนเที่ยงคุณไปขี้มาแล้วคุณไม่ล้างมือใช่ไหมครับ ไม่ค่ะฉันกินมะม่วงมาเอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ